ที่สุดของความท็อปต้องคันนี้เลยนะครับ กับเจ้า Ford Everest 2.0 Bi-Turbo Titanium Plus หลังคาสลูปนะครับ โอ้โห ชื่อจะยาวไปไหนนะ เพราะเป็นตัว Top of the Line นะ ป้ายแดงประมาณ1.8 ล้านนะครับ บอกเลยว่าออปชั่นเจ๋งมากดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็เลขไมล์น้อยจริง ๆ นะครับ แค่ 50,000 กว่ากิโลนะ เป็นปี 2020 ด้วยนะครับ แล้วก็บอดี้สวย ๆ ไม่เคยชนเลย โอ้โห บอกเลยว่า perfect มาก ๆ นะครับ คันนี้ แล้วของแต่งนะครับก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ แต่ขาดอยู่หนึ่งอย่างคือ นี่จมูกนะครับสีขาวสั่งไปแล้วนะครับ 10 ชุดยังไม่มานะครับ ของขาดตลาดนิดนึงนะอ่ะของแต่งนะครับที่เหลือมีอะไรบ้างและออปชั่นเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มจากไฟหน้านี่สวยๆนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมไฟ daytime แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานด้วย เผื่อเข้าป่าเข้าเขาก็สว่างชัดเจนแน่นอนนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์มาแต่งโครเมียมพร้อมไฟ daytime บนล่างแบบนี้นะครับ คันนี้ได้มาจากสิงห์บุรีนะครับ ก็เป็นบ้านเนี่ยมีหลายคันมากนะครับเขาชอบฟอร์ดนะ มีทั้ง Ranger Raptor นะครับ แล้วก็ตัว EVEREST แล้วก็รถเก๋งหลายคันเลยนะครับ นี่แล้วก็เลขไมล์มันเลยไม่ค่อยเยอะนะครับกันชนหน้านะครับมีการตัดสีให้ใหม่เป็นสีดำเนาะแบบนี้นะครับ แล้วก็สเกิร์ตนะครับเจ้าของเก่าติดตั้งมาแล้วนะครับ เป็นของตัววิกเตอร์มาให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆมาครบชุดจากโรงงานนะครับ ด้านหน้าถึง 6 จุดเลยนะครับล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่เป็นเขากวางนะขอบ 20 พร้อมยางใหม่เช่นกันนะครับ ก็ใช้ยาวๆนะครับ เลือกใช้ยางเป็นตัว all terrain นะ ก็สามารถลุยก็ได้วิ่งถนนดำก็ได้นะครับ ที่สำคัญไม่หอนไม่ดังนะครับ คิ้วล้อคันนี้นะครับติดตั้งมาแบบ 3 นิ้วนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถือว่าลงตัวกับคันนี้มากๆนะครับ ชุดครอบต่างๆก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะ และขาดไม่ได้นี่สติกเกอร์เท่ๆนะครับ เป็นลายคนปีนเขา EVEREST แบบนี้นะครับ มาพร้อมหลังคาดำ Top Black ด้วยตรงตามเทรนด์ณวันนี้แน่นอนนะครับคันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือสีขาวเนี่ยพอตัดสีดำนะครับ มันเป็น two-tone เนาะก็ลงตัวมากๆนะครับด้านหลังไฟท้าย LED แบบนี้นะครับ คิ้วกลางเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมไฟ 2 สีนะ เวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีแดงด้วยนะครับ และสเกิร์ตนี่หล่อไหมนะครับ ของวิกเตอร์ผมชอบมากนะ มันจะได้ปลายท่อสแตนเลสนะครับ ปลายท่อคู่มาด้วยนะครับ เวลาขับตามท้ายเนี่ยโอ้โหสปอร์ตมากๆนะครับ และภายในนะครับก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน รุ่นท็อปสุดเนี่ยจะได้นะครับหลังคา panoramic ขนาดใหญ่นะครับเป็นหลังคาแก้วทำให้รถมีความโปร่งสบายมากขึ้นนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ระบบจอนำทางนะครับพร้อมกล้องมองหลังด้วย เกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับ แล้วก็แรงม้าไม่ธรรมดา 200 กว่าแรงม้านะคันนี้ พวงมาลัยดูดิ เพื่อนๆดูดิ ผมชอบมากนะครับใหม่กิ๊บกิ๊บนะครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับพรม 5D ติดตั้งให้ใหม่นะครับ เข้ารูปสองชุดนะครับ เป็นสีดำสลับแดงแบบนี้ และโครงสร้างก็ไม่มีชนนะครับ ก่อนไปนะครับ นี่ลืมโชว์นะครับ ระบบ 4 wheel drive นะครับเขามีเรื่องถึง 4 โหมดด้วยนะครับ เป็นโหมดทรายนะครับ โหมดร็อก โหมดหินนะครับ แล้วโหมดฝนตกก็สามารถวิ่งได้นะครับ ทุกสภาพถนนเลยนะคันนี้นะครับ ระบบ traction นะครับ แล้วก็ตัว diff lock หลังก็มีมาให้จากโรงงานด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถ วิ่งขึ้นเขานะครับ ลงน้ำนะครับที่ไม่ลึกมากนะ ก็ประมาณสักครึ่งล้อเนี่ยสบายๆนะครับ ขึ้นเขาชันๆก็ทำได้นะครับ เพราะว่าผมเคยใช้รุ่นนี้มาแล้ว confirm ว่าเจ๋งมากนะครับ body นะสวยๆนะครับ ไม่เคยชนนะ นี่ ฝาเดิมนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็โลโก้ฟอร์ดอยู่ครบเมสปอร์ตเมคอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาคานกลางนะครับ เดิมหมดเลยและเครื่องยนต์นี่พระเอกนะครับคันนี้เลย ถ้าไม่ใช่ต้นท็อปสุดนะครับ ไม่ใช่รุ่นท็อปสุดเนี่ยจะไม่มีเป็นตัว Bi-Turbo นั่นเองนะครับ เป็นเทอร์โบคู่นะครับจากโรงงานได้แรงม้าสูงสุดถึง 213 แรงม้านะครับ แรงมากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยแค่ 2,000 เองนะครับ อ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับ จากราคาป้ายแดงประมาณ1,800,000 บาท ไม่รวมของแต่งนะครับ แต่วันนี้ผมเสนอขายนะครับให้เพียง 1,199,000 บาทเท่านั้นเพื่อน คุ้มไหมนะครับ รถตัวท็อปนะครับ เลขไมล์50,000 มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห สภาพนี้นะครับ นานๆจะมาทีนะ Bi-Turbo นะครับ 1199 เท่านั้นนะครับ ที่สำคัญออกรถแค่บาทเดียวไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ และผ่อนสูงสุดนะครับไม่ถึง 7 ปีนะครับ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้ ผมมีไฟแนนซ์ทุกที่ทั่วประเทศ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะครับ เหมือนเดิมเลยจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปี 20,000 กิโลไปเลย